สวัสดีครับพบกับผมกัปตันเนมนะครับในรายการ On the Pitch นะครับ ผมกลับมาแล้วครับแต่ว่ามาอยู่ในรายการ On the Pitch นะครับมารีวิวรองเท้านะครับตัวใหม่ๆที่เข้ามาครับผมจะเอาไปใส่จริงนะครับเล่นจริงๆแล้วก็เตะจริงแล้วก็รีวิวจริงๆให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่ารองเท้าตัวใหม่ที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งวันนี้ครับผมมากับรองเท้า Nike ตัวใหม่นะครับซึ่งจะเป็น Phantom Luna สองนะครับแล้วก็ Phantom จี เอ็กซ์ สองครับเพิ่งมาขายที่ร้านเลยครับผมก็ดึงจากร้านมาเลยนะฮะแล้วก็มาลองให้ทุกคนดูครับเดี๋ยวไปดูกันในสนามครับ Phantom จี เอ็กซ์ สองครับโอ้ feeling ดีมากเลยนะครับเนี่ย อ่าโห บอกได้เลยครับว่าใส่สบายมากนุ่มมากครับ upper ดีมากเลยครับเนี่ยไม่บีบเลยครับแล้วก็นิ่มมากด้วยฮะ feel แรกที่ใส่เลยนะครับปกติผมใส่ไซส์ เจ็ดจุดห้า ยู เอส นะครับซึ่งวันนี้ เจ็ดจุดห้า ยู เอส ก็ไม่ไม่ได้เหลือข้างหน้าเยอะเลยครับก็ถ้าใครจะดูตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องเผื่อไซส์เลยครับหรือว่าใครที่ไม่ชัวร์ไซส์จริงๆครับอยากเข้ามาลองก่อนก็เข้ามาลองได้ที่ร้านนี้ทุกสาขานะครับลองก่อนก็ได้ครับไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าคุณลองนะครับโดนแน่นอนครับส่วนเรื่องสีครับก็ตัวนี้นะครับจะมีสีขาวนะครับแล้วก็ณตอนนี้นะครับเวลานี้ก็คือที่ร้านเราก็จะมีสีดำล้วนด้วยนะครับอยากลงไปเล่นแล้วครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับในสนามมันจะบีบไหมเวลาเราเคลื่อนที่อะไรครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ตอนนี้ทีมเรานำอยู่ สามสอง ครับเดี๋ยวผมลงไปเปลี่ยนเกมนะครับดูว่าจะเปลี่ยนให้ดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับก็เดี๋ยวไปดูครับในสนามว่าเจ้ารองเท้าคู่นี้จะสวยแค่ไหนนะครับ โอเคครับก็ไซส์นี้นะครับปกติผมใส่ สองห้าห้า นะครับหรือว่า เจ็ดจุดห้า ยู เอส ครับซึ่งวันนี้ผมเอา เจ็ดจุดห้า มาก็เหลือไม่เยอะครับเหลือนิดเดียวนะฮะ เท่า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 คู่อื่นเลยครับแต่ว่าที่ดีมากก็คือตรงด้านบนเท้านี้นะครับไม่บีบเลยครับ โอ้ใส่สบายมากเลยครับก็เข้ามาลองกันได้นะครับ feeling เป็นยังไงนะครับได้ที่ร้านอาริทุกสาขานะครับบอกเลยครับว่าตัวนี้ใส่สบายมากสำหรับใครที่จะเผื่อไซส์นะครับผมว่าตัวนี้ไม่ต้องเผื่อเลยครับตรงไซส์หรือว่าใครไม่ชัวร์จริงครับก็สามารถไปลองกันได้ครับที่ร้านอาริทุกสาขาครับใครที่ชอบรองเท้าสีดำนะครับหรือว่าชอบความดุดันนะครับก็ต้องสีนี้เลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูในสนามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่างจากคู่ที่แล้วหรือเปล่านะครับ จบไปแล้วนะครับกับวันนี้ครับผมได้ใส่ทั้ง สอง ตัวนี้เลยครับลงสนามครับความรู้สึกนะครับที่ใส่เต้า Phantom จี เอ็กซ์ สอง เป็นตัวข้อสั้นนะครับให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ feel แรกครับอย่างที่บอกคือโอ้โหใส่นุ่มมากนะครับความรู้สึกเนี่ยคือไม่บีบเลยใส่สบายมากนะครับนิ่มนะครับแล้วก็จังหวะลงสนามไปครับจังหวะวิ่งปกติแล้วครับรองเท้าใหม่ที่ผมเคยใส่มาครับมันจะมีแบบว่าแรกๆครับมันจะบีบหรือกระชับมากๆเลยนะครับต้องใส่ สองถึงสาม ครั้งถึงจะเข้ารูปเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตัว Phantom จี เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ครับผมบอกเลยว่าความรู้สึกเหมือนใส่มานานครับโอ้โหแบบดีมากจริงๆครับใส่สบายครับ sprint น้ำหนักเบามากครับแล้วก็แปบอลมันมากครับสัมผัสบอลเต็มหน้าเท้าดีนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีจังหวะยิงเยอะนะครับเพราะว่าด้วยเล่นริมเส้นนะครับแต่ว่าจังหวะ sprint รับบอลส่งบอลเนี่ยเออดีมากๆเลยครับนุ่มมากนะครับต่อมาครับเป็น Phantom Luna ครับ Luna สองนะครับก็เป็นตัวข้อยาวครับ upper นะครับเหมือนกันหมดเลยก็จะต่างกันที่ข้อสูงอย่างเดียวนะครับซึ่ง feel เดียวกันเลยครับพอผมเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้นะครับในครึ่งเวลาช่วงหลังนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้ใส่มันกระชับข้อดีครับพอมันมีข้อสูงเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรามีตัวที่ save ข้อเท้าเราไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากลองหรือไม่เคยลองใส่รองเท้าข้อสูงนะครับก็เข้ามาลองกันได้นะครับต่างกันที่ข้อสั้นกับข้อสูงทำได้ดีทั้งคู่เลยครับก็ประทับใจมากครับกับสองคู่นี้สำหรับใครที่ใส่รุ่นไหนอยู่นะครับก็ผมอยากให้เข้ามาลองที่ Ari Football ทุกสาขาได้เลยนะครับผมบอกเลยครับว่าถ้าคุณได้ลองสวมตัวนี้ครับติดใจแน่นอนครับฝากรายการ On The Pitch นะครับแล้วก็ผมครับกัปตันเนมด้วยนะครับครั้งหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผมจะหยิบรองเท้ารุ่นไหนมาลองเดี๋ยวติดตามกันนะครับทางช่องทางของ Ari Football ได้เลยนะครับวันนี้ผมกัปตันเนมครับขอกลับไปพักแล้วครับวันนี้น่วมเลยครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ